สวัสดีครับผมเล็กตัวน้อยแล้วก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็เด็กแว้นทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมางาน นป๊อกเนาะ
เออ
งานนป๊อกอยู่
ขับรถมาเที่ยวกัน
โหไกลชิบหายเนาะ
ท้ายเขื่อน
ท้ายเขื่อน
ไม่ไอที่เรามาไม่ไกลหรอกท้ายเขื่อนแต่เรามาที่เนี่ยไกล
ใช่
วันนี้เรามาอยู่ที่
พี่พาผมมาดูรถเดิมเลยเนี่ย
ก็จะมาหารถขับสักคันสองคันที่อู่
มันเดิมเกินพี่ผมขับไม่ได้หรอก
อ้าวที่นี่เขามีช่างอยู่
ของแต่งเขาอยู่ข้างใน
รถมันเดิมแต่รถล่องมีสองคนเนาะเนี่ยพี่
เดี๋ยววันนี้พาไปดูรถล่องด้วย
ฮะ
เดี๋ยววันนี้พาไปดูรถล่อง
ผมไม่เอาล่องแก่นนะผมไม่ชอบล่องแก่นหรอก
เดี๋ยวพาไปดู รถล่องของจริงเลยเนี่ย
ผมไม่ชอบล่องแก่นนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับน็อตสปุกนิก
ช่างอะไรช่างอะไร
ช่างน็อตครับน็อต
ช่างน็อต
ช่างน็อตเลยนะ
สวนมะเดื่อ
สวนมะเดื่อครับ
สวนมะเดื่อช่างน็อตสวนมะเดื่อ
ครับ
บายรถล่อง
รถล่องครับ
อ๋อ ไอ
<laughs>
ชี
เต็มเยอะเต็มเลย
ไอ ชื่อร้านมีชื่อร้านไหมมีชื่อร้านไหม
ทางนี้ทำเครื่อง ช่างน็อตสวนมะเดื่อนี่นะครับ
คือไม่มีป้ายเป้ยอะไร
อ๋ อไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลยอ๋อกลัวโดนภาษีเลี่ยง
คือหา
ใช่ใช่เรียกมาสี่ครับ
ภาษี อ๋อ
อ๋อคือถ้าใครจะมาก็คือทักแชท
ทักแชทเลย
ส่ง location อ๋อ
ทำอะไรบ้างครับทำอะไรบ้างเนี่ย
ทำทุกอย่างครับทำเครื่อง ปะยางเปลี่ยนยางได้หมดครับ
ทำเครื่องปะยางเปลี่ยนยาง
ยาง
ส่วนมากงานที่ทำทุกวันคือเปลี่ยนยาง
ครับ
เครื่องไม่ได้ทำ
ส่วนมากจะดำมากกว่า
เคยมีพี่โบผมจะถามอะไรอย่างหนึ่งเว้ยเวลามีลูกค้ามาเนี่ยลูกค้าขี่มาใช่ปะ
เออ
ครับ
เบิ้ลมา
มีหนึ่งมีเบิ้ลไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเบิ้ลอ่ะสมมติว่าเขามามีปะยางไหม
มีครับ
แล้วมีคำนี้ไหม ผมปะยางนะครับล้ออะไร
น้องไหนแล้ว
มันมีไหม
แล้วเลย
<laughs> มีอยู่ครับ
อ๋อถ้าบอกล้อเล่นนะ
ตอนอะไรก็ใส่เลย
โอ้ มีบ้างไหมลูกค้าแบบเนี้ย
<laughs> ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
มีบ้างไหมไม่มีหรอกเนาะ อ๋อ
วันนี้เราจะวันนี้น้องน็อตจะพาพี่ไปไหนนะไปเที่ยวที่ไหนนะ
ไปท้ายเขื่อนครับพี่
ท้ายเขื่อนแล้ววันนี้มีคันไหนไปบ้าง
ก็มีคันนี้ครับ
คันนี้คืออะไร
คันนี้คือ
คืออะไร
เวฟ125บางลม
รู้ รายละเอียดมันสิ
รายละเอียดสิ
เขารู้ อะไรอะ
เอา
อะไรละเอียดอ้าวเป็นช่าง
อะไรเอา
รายละเอียด
ชอบ
อันนี้ชอบแล้วไม่ใช่ช่างแล้วอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
อย่างเดียวเลย
66ชักเดิม
66 ช้างเดิม
66 ช่างเดิม 4 วาล์ว
4 วาล์ว
ครับ
ไอ้ปั๊มบนเดิม
เดิมครับ
โอเค
เดิม
ชุดสีเบิก
เทียมอุ้ยเทียมเหรอเนี่ย
เฮ้ยเราต้องบอกแท้ดิ
อุ้ยเทียมเหรอเนี่ยสนิทชิดในเลยปะเนี่ย
ชิดทุกจุดครับ
โหสวยเนี่ยแล้วโชคอ่ะ
โต๊ะหลังโปรเฟนเดอร์
อันนี้โชคคนอีสานนี่
คนอีสานเยอะเนี่ย
โชคคนอีสาน
โบนเดอร์ไง
ก็ Profender
โอ้ย
ท่อของใครแบงค์
ก็ช่างเฮงครับเฮงสุพรรณ
นายเฮงนายเฮงนายเฮงสตาร์ทได้ไหม
ได้ครับ
สตาร์ทมือหรือเอ้ยแป๊บนึง
แป๊บนึงครับ
เออ
พี่มันจะมันสตาร์ทมือไม่ติดว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำได้ไงวะ คันนี้สตาร์ทมือของแท้ครับ
ตีน
เฮ้ย
ว่า สตาร์ทดิล่ะ
โอ้ จะหลอกซะหน่อย
สตาร์ทดิล่ะ
สตาร์ทตีนเหรอ อ๋อไม่ต้องบิดใช่ป่ะ
เดี๋ยวลองทักเลย
อ๋อ 50 มิล
ไปดิ
50 มิล50 มิล
เอาไปดิ
เอาไปไหนอ่ะ
เอาไปดิ
เอาไปไหน
ไม่มี
เฮ้ยเอาดีนะ
ขับไปแค่ตรงบ้านงานแล้วกลับ
ปัญหาเนี่ย
ขับออกมาสิ เบา เบาจริง
เบาจัด
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเบาเบาจริง เบาอ่ะ
เฮียแล้วไปกลับลำตรงตำรวจด้วย
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก
เอาเข้าร้านเถอะ
นี่ตำรวจทำเงี้ยแหละ
ไอ้ตำรวจอยู่บ้านงาน
เนี่ยเขาบอกอย่างเงี้ยเลยอ่ะเขาเดินมาเฮ้ยบางเล็กสุดยอดเลยอ่ะนี่
มิกเขาอยู่บ้านงานเขาอยู่บ้านงานเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
แล้วก็พี่ก็บอกว่านี่มันนี่เลยนี่
อ๋อโบกเลยนะ
บอกมันนี่เลย
เขาโบกเราโบกเราโบกเราโบกเขาจะตามมานี่ดิ
เขาบอก โอ้รั่วเลย
แต่ตำรวจเคยมาลงบ้างไหมครับ
ก็ไม่ค่อย
เนี่ยวันเนี้ยมาแน่นอน
เนี่ยลงมาเดี๋ยวลงคลิปนี้ไปก็มาแล้วล่ะ
เขาอยู่บ้านงานเขาบอกว่าไอ้หนุ่มอย่างนี้มานี่เลย
น่าจะมานะน่าจะมาละ
ยอด
ยอดดิ
เดี๋ยวลองไปดูตอนที่ว่าเราออกไปนู่นเนาะไปที่งานนะเป็นไง
ใช่ครับ
A few moments later.
คนเยอะมากนะ เขาไม่ได้มาทริปนะเขามาเที่ยว
ก็มีคนที่มาเที่ยวแล้วก็มาทริปที่เขาจัดด้วย
ใช่
ขับมอเตอร์ไซค์มากันเยอะ
มาทริปก็เยอะมาเที่ยวก็เยอะ
เดี๋ยวเราต้องพาต้องวนดูนะเพราะว่า
แต่ เสือวัดใช่เลยเสือวัด
เขาจอดกันเป็นไอ้นั่นเนี่ยเฮ้ยอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ยวัยรุ่น
เฮ้ยอันนี้หน่อย
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เฮ้ยไม่ใช่ เองจะถ่วง เองถ่วงเลยยกดิเฮ้ยเร็วๆมา ไม่ใช่ นี่จะให้น้องถ่วงเอาขึ้น ครับ ถ่วงแล้ว อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ชึบ
เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ
เอาเรื่องอยู่นะคือ
น่ารัก ไอ้เจ้าของรถอยู่ไหนครับ
ไม่เอาเอาเลยโอเค
ชิบหายละ
ไม่เอาเอาเลย
ชิบหายแล้วรีวิวเลย
ถ้ามองไม่ถ้ามองไกลๆแบบเฮ้ยรถแบบเด็กเนี่ยเด็ก
มา
มาดิมาดิมาแบงค์แย่งกินแย่งกิน
ให้รีวิวเลย อันนี้ลูกอะไร
74ชัก9ครับ
74ชัก9โอ้โหเลี่ยมแพทเลยหมดไปเท่าไหร่
อันนี้ราคาไม่บอกเมียนะ
ไอ ราคาไม่บอกเมีย
ราคาไม่บอกเมีย80,000
80,000เฮ้ย คันนี้ขาย 80,000 นะ
80,000
80,000 นะ 80,000 คือแบบเอาไปเลยนะ
โอ้
ใช่ครับ
ราคาไม่บอกเมียนะ เออ
โหดูสิ
ทำจากไหน
3หน้าพระลานครับ
ช่างสามหน้าพระลานนะ
ถ้าสองอ่ะไม่ใช่
ชั้น2 ไม่ใช่ครับ
ถ้าสองไม่ใช่
ทำไมตาแดงๆ
รถมันแรงไง
รถมันแรงไม่ใช่ขับรถมาไกล
สับปะรดหวานไหม เอาลมมาไกลโดนลมนะ
มาไกลเนาะ มา
ดูเครื่องดิ ดูดิ
แข็งซีซี
4 ครับผม
แค่เครื่องก็ไม่คุ้มแล้วเนาะ
ครับผม
ใช่ไหมจะบอกเมีย 80,000
ใช่
แค่แข้งก็แค่เครื่องก็ไม่คุ้มแล้ว หน้าพระลานไม่หมูนะสระบุรีนะรู้อยู่สบู่ไทย
อ่ะ
เรื่อง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบมา
นี่อันนี้เจออีกแก๊งหนึ่งอ่ะนี่
ใช่
แก๊งไหน
อันนี้มาจากไหนกันครับ
หน้าพระลานอีกแล้ว
เอาหน้าพระลานอีกแล้วอ่ะ
หน้าพระลานอีกแล้ว
โอ้มีแต่หน้าพระลานเลยอ่ะ
เนี่ย
รีวิวหน่อยครับ
ครับ
ครับ
ยังไงพี่
ช่างอ้วน รีวิวหน่อยครับคันนี้ลูกอะไรครับ
54ครับ
54เฮ้ย ทำไมเรามา54อ่ะ
โกงน้ำมันเอา
ฮะ
โกงน้ำมันเอา
โกงน้ำมันเอา อ๋อโกงน้ำมันเอาอ๋อชิบหาย
โอ้โห อันนี้คือจอดถ่ายรูปเขาจอดถ่ายรูปใช่ไหม
อันนี้จอดถ่ายรูปนะมากันกี่คนครับ
ใช่ครับ ก็มากับพวกพี่โอ๊ตคอไลน์ครับ
อ๋อ ยนต์คอไลน์
ไหนพี่โอ๊ตอยู่ไหนอะ ไปดูพี่โอ๊ตไปหาพี่โอ๊ต
นั่ง
มาหาเยอะ นั่งตรงนู้นเหรอ
เดี๋ยว เปลี่ยนยางนี่ทำอะไรกันเขาทำอะไรกัน
ฮะ ก็เปลี่ยนยางแน่เลยบอกว่า
ทำอะไรกัน
เปลี่ยนยางฮะ
ทำอะไรครับพี่
ล้อหลุด
ฮะ
เอาดี
โอ้โหล้อหลุด
แรงเกิน
ล้อแรงเกินอันนี้แรงเกินนี่ล้อหลุด
ล้อหลุด
เอาไปตัดลงด้วยครับพี่
อะไรนะ
อะไรไงล้อหลุดทำไมมันแรงเกิน
ล้อหลุดคือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับ
อ้าวว่าไง มาทุกทริปเลยเหรอ
ทุกทริปเลย มาตามพี่ทุกทริปเลย
มีรถอะไรให้กินบ้างเนี่ย
นี่ไง เขาว่าไหนไหนไหนรถพี่คันไหน
คันนี้
คันนี้หรือคันนี้
คันนี้
โอ้ นี่โฟก
อันนี้ลูก59
ฮะ
59 59ที่จริงใจ
59 59ที่จริงใจ
อันนี้เขาไม่เรียกท่อนะ
เขายังไม่เรียกท่อนะ
เขาเรียกอะไร
ใช่ไหม
เรียกท่อเลยนะ เขาเรียก
ตัวเล็กตัวเล็กอะไร
อันนี้เขาไม่เรียกท่อเนี่ย
อันนี้59
59
59
ที่ไหนได้เรียก
ไอ้ผีตะโขนมา
ฮะ
ไอ้ผีตะโขนมา
คันไหนไปพี่
ฝากถึงประธานไก่ด้วยยกหน้ามาจิ้มตูดอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเจอกันไฟหน้าเดี๋ยวเจอกัน
โอ้โห
เจอกัน
ประธานไก่
โหคันนี้ก็สวยนะแม่
ใช่
โอเค
สวยทุกคันเลย หล่อทุกลำเลย ทีมงานพี่โอ๊ตหล่อทุกคำ
ทีมงานกุ๊กกุ๊กกู
กุ๊กกุ๊กกุ๋ยทำไมถึงกุ๊กกุ๊กกุ๋ย ฮะ
ทีมงานกุ๊กกุ๊กกู
ทำไมถึงกุ๊กกุ๊กกุ๋ย
ชอบหลอกเขา
เขาชอบหลอก หลอกอย่างเดียวเลย
เนี่ยตะป๊อกกันแถวนั้นตะป๊อกเนี่ยเฮียเบียร์
ฮะ
เฮียเบียร์หวานมาก
โทรหากูทำไม
ไอพี่โอ๊ตบอกว่าเฮียเบียร์หวานมาก
โอ้โหที่หมายแดกกูทุกทริปอะ
ฮะ
แดกกูทุกทริป
ใช่เหรอ เขาบอกว่า
นี่ไอ้คันนี้นี่ฝันร้ายของกูเลยนี่ไอ้คันม่วงนี่
ไหน ใช่เหรอ
ไก่ม่วง
คันเนี้ย
ก็กูหมอบมานี่นั่งแดกกูไป
หมอบมานั่งแดก
เออ นั่งแดกกูมาเนี่ย
โอ้โห
เฮียเดี๋ยวนี้พระบาทเขาไม่หมูนะกูบอกซะก่อน
พระบาทก็ชอบหลอก
เราหมอบมาเขา
เขานั่งเออกูนอนมาเลยฟอร์ซ่า
นั่งเลย โอ้โห
พระบาทก็ชอบหลอกใช่ไหม
นี่เดี๋ยวพาไปดูรถเฮียเบียร์ นี่ อันนี้คันใหม่ใช่ไหมคันนี้คัน
อ๋อเดี๋ยวฝากบ้านเวฟด้วยนะเดี๋ยวไปที่ร้านด้วยนะกำลังจะเสร็จโกดังเวฟ
ใช่
ทำไมอ๋อ
นี่
ขยายใหญ่อยู่แล้ว
แจ๋วเลย
ทำโกดัง
นี่คันนี้คันไอ้ล่าสุดเลยใช่ไหมเนี่ย
ผีตาโขน
ผีตาโขน
ไอเดียมาจากไหนไอเดีย
ไอเดียมาจากไหน
ก็ผีตาโขนไง
จะรู้แล้วว่าผีตาโขนอะแบบ
ไม่คือ แบบใครเป็นคนแบบคิด
เนี้ย
เราคิดเองเราส่งรูปให้เขาเราอยากได้แนวแบบนี้
โอ้โห
อ๋อเราอยากได้แบบนี้เราก็
ใช่
หวดแบบนี้เลย
เราหวดแบบนี้เลย
หวดไปเยอะไหม
อย่าพูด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 
อย่าโหดิ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
โอเคโอเคพูดไม่ได้
อย่าพูดอย่าพูด ราคานี้ราคาช่างราคาช่างอย่าพูด
ราคาช่างนะ
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทสีไม่แพงหรอกเป็นพลาสติก
เมียกูตีแน่
วันนี้มากี่คันพี่
มาสองคันนี่
อ๋อ
แล้วโดนหมดเลยปะสองคันเนี่ยโดนหมดเลยปะ
โอ้ยโดนแดกสองคันเวฟพังเวฟผมพังอยู่
โอ้
อ่า
โอ้ จบแล้ว
เดี๋ยวเจอกันทริปใหญ่ๆเราต้องได้แก้อยู่แล้ว
ใช่ โอ้โหเขาลูกใหญ่ๆทั้งนั้นไหนไหนไหนบอกดิพี่ เขาบอกว่าพี่โอ๊ตแบบ ลูกใหญ่เลยนะ
โอ้ยแก๊งนี้ไม่มีลูกเล็ก
เขาบอกเขาชอบหลอกเขาบอกกุ๊กกูอ่ะ
ใช่เหรอ กูอะ
โอ้โห70มั่ง 69มั่งอ่ะ
โอ้โห ไอ้แค่ไอ้
ไอ้คันดำไอ้คันดำไอ้คันดำเนี่ย74ไอ้คันดำเนี่ย
จีโน่อะ
โอ้โห
ไอ้แล้วลายไฟอะ
เขาบอก59
ฮะ ผมครับ
ลายไฟน่าจะมี70กว่ากูว่า
อ๋อ74โอ้โห74 7 76แล้วคันนี้ลูกอะไร
ลาย
ไล่ข้าง
ไล่ข้างสวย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 
รถลูกสาว
เราเน้นแบบว่านี้ดีกว่าเนาะ
เดิม
ลูกไม่ขี่
อ๋อแล้วเวฟได้ไหม
ๆให้น้องขี่
พัง
พังอ่ะ
โอ้โหก็ไปพังผีตาโขน
แล้วร้านจะเสร็จแล้วเหรอ
ร้านเสร็จพรุ่งนี้แล้ว
ร้านเสร็จพรุ่งนี้
เสร็จพรุ่งนี้
ใช่
โอ้โห
งั้นเดี๋ยวคืนนี้ไปนอนรอเลย
ได้ครับ เป็นโกดัง
<laughs> อาทิตย์หน้า
เป็นโกดังแบบ
โกดังเวฟ
บ้าน เวฟเฮียเบียร์
เราจะรวมรถซิ่งลูกใหญ่แล้วก็เดิมมาอยู่ที่สระบุรี
อืม
อ๋อ
เป็นโกดัง
โอเค อะไรนะ
จะพาไปดู ดีม
สวัสดีครับยังสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้มืด
แล้วผมรีวิวเองไงนะ
จริงเปล่ารีวิวจริงเปล่า
ใช่รีวิวเองเลยราคารถเป็นรถ 4-5 แสนเราก็พูดไว้ก่อนไง นี่ นะ ดีมคุรุสภา
มีกี่คัน โอ้โห
โอ้ ของแท้
บังลมเท่
ดูหมวกกันน็อกด้วย
คือแบบว่าล้อลอยแหละล้อไม่ติดพื้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ติดพื้นนี่ก็ดูยาง
ไม่ติดพื้นหรอก
<laughs> ยางหนาขนาดนี้ล้อไม่ลอยได้ไง
สี่วาล์วไง
ของจริงอยู่แล้ว
ฮะ
สี่หมดเลยครับ
สี่วาล์วหมดเลยใช่ไหมพี่
โห
โอ้โหไม่มีเดิมเลย
ไม่
ไม่มี
มีเดิม
พี่มาจากไหนกันครับ
นครหลวง
นครหลวง
ยา
อ๋ออยุธยา
ถือนะ
มีกลุ่มไหมพี่ มีกลุ่มไหม มีกลุ่มไหม
กลุ่มเสี่ยงครับ
กลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงอ๋อโอเคครับ กลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงนะจำไว้นะ เจอพวกพี่คนนี้กลุ่มเสี่ยงนะ กลุ่มเสี่ยงนะก็
โหโดนกระเด้งเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับพี่
โดนกระเด้งเลยเนี่ยใครเวฟมานี่โดน
กลุ่มเสี่ยง
ลองนี่ไปลองนี่ ลองขี่ได้
ขี่ไปถึงพี่
ถึงพี่ลองก่อนลองก่อนเนี่ยคันนี้เนี่ย
ลองดู ถ่ายมา
มีคันนี้เตี้ยสุด
อันนี้เตี้ยสุด
สตาร์ทยังไงสตาร์ทมือ
ตัดมือ
สตาร์ทมือใช่ไหม
ครับผม
สตาร์ทมือโอเค
ใช้มือกดนะไม่ใช่กดนิ้ว
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ตีนกด ถ่ายรูปพี่ถ่าย
ได้พี่
เอ้ยเอาเด้คนเยอะไหมน้องโหคนเพียบเลยเนาะเราไม่เคยมาทีเดี๋ยวรอบหน้ามาอีก
เยอะพี่
ต้องโอ้
รอบหน้ามาอีก
โหแถวนี้เขาชักว่าวกันเก่งเนาะ
ใช่
ไม่เนี่ยเขาเล่นกันเต็มท้องฟ้าเลย ว่าวเต็มเลยต้องเล่นว่าวต้องกลับไปฝึกต้องกลับไปฝึก
ต้องกลับไปฝึกนะ
ต้องกลับไปฝึกนะ ไปกลับบ้านกันดีกว่าไปคลิป
ใช่ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จริงป่ะ
subscribe นะก็เดี๋ยวเราไปเจอ วันที่อะไรวะ
ชัยภูมิทริปดอกกระเจียว
ชัยภูมิ ทริปดอกกระเจียว
เออใช่
เดี๋ยวไปเจอกันวัยรุ่น
เจอใคร
ครับ เจอสาวอะดิ
มีคอมเมนต์มาข้างล่างถามยังไม่อิ่มเหรอ
ยังครับ